สวัสดีครับ ณ วันนี้นะครับ วันที่ 17 กันยายนนะครับ 2564 นะครับ ราคากาบมะพร้าวสับกับราคาขุยมะพร้าวนะครับ เพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำกาบมะพร้าวสับ หรือว่าขุยมะพร้าวเอาไว้ใช้เองนะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ย ผมจะนำมาแช่น้ำก่อนนะครับทำไมถึงต้องแช่น้ำนะครับ ผมจะมีลิงก์คลิปก่อนหน้านี้ไว้นะครับสำหรับการแช่น้ำกาบมะพร้าวนะครับ ลองไปดูกันนะครับว่าทำไมต้องแช่น้ำกาบมะพร้าวก่อนนำไปปลูกพืชนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะต้องนำกาบมะพร้าวที่พอจะหามาได้นะครับ จากตามบ้านนะครับ ก็ได้มาประมาณหนึ่งนะครับ กระสอบหนึ่งผมจะทำการแช่น้ำก่อนนะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ โอเค ไปดูกันโอเคครับ หลังจากที่แช่กาบมะพร้าวนะครับ หาอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมากดน้ำหนักให้เขาจมลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ผมใช้เป็นอิฐแล้วกันนะครับ โอเค 2 ก้อนก็น่าจะเพียงพอนะครับ โอเคครับ ครับก็หลังจากที่ได้ทำการแช่น้ำนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 ผมเริ่มแช่เมื่อวันที่ 17 นะครับ เพราะฉะนั้นผมแช่มา 5 วันแล้วนะครับในทุกๆวันที่ผมแช่เนี่ยผมจะมีการถ่ายน้ำออก แล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำแบบนี้มา 4-5 ครั้งแล้วนะครับ น้ำก็ยังเป็นสีเข้มๆอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาแยกนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ส่วนที่เป็นกาบที่เขาเรียกว่าติดเปลือกบริเวณด้านนอกนะครับ อย่างเงี้ยก็แยกใส่เข่งไว้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ไม่ติดเปลือกด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็แยกไว้นะครับ เพื่อง่ายขึ้นนะครับในการทำงานโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กาบมะพร้าวแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะทำให้ดู2แบบนะครับ ก็คือทำเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ทำเป็นขุยมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวทำยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้ที่เรามีกาบมะพร้าวนะครับ เราจะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ กับแบบที่2ก็คือแบบ นี้นะครับ ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนที่เราลอกออกมาจาก ตรงบริเวณ เปลือกด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราลอกออกมา อย่างนี้นะ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ย ส่วนที่ผมลอกออกมาแล้วนะครับ ผมจะทำเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ส่วนที่เป็นกาบติดเปลือกแบบนี้นะครับ ด้านนอกอย่างเนี้ย ผมจะทำเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ โอเค ถ้าคือในส่วนที่เป็นเปลือกแบบเนี้ย เราสามารถดึงส่วนนี้ออกมาได้นะครับเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นส่วนของขุยมะพร้าวนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงออกมาเลย นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะ สับเป็นกาบมะพร้าวสับต่อไปนะครับ อันนี้ก็แยกไว้นะ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมา ถ้าเกิดว่าดึงยากนะครับ เราก็อาจจะใช้ มีดนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ สับ เปิดหัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆจิกนะครับแล้วก็ดึงออกมา อย่างนี้นะครับ แยกไว้นะครับ ฉีกออก ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังมีดโดนมือนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคนะทำไปประมาณนี้นะครับ ส่วนของเปลือก นะครับ เราก็ดึงออกมา แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้เราจะนำไปทำเป็น ขุยมะพร้าว ได้แบบนี้มาเราก็จะนำไปทำเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็จะนำกาบตรงส่วนนี้นะครับมาสับ เราต้องการให้มีขนาดชิ้นใหญ่แค่ไหนเราก็ เลือกเอาได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นเศษกาบมะพร้าวนะครับ จากที่ผมเคยทำมานะครับ สับตอนที่เปียกกับสับตอนที่แห้งเนี่ย สับตอนที่เปียกจะง่ายกว่านะครับ โอเคครับ นี่คือลักษณะของ กาบมะพร้าวนะครับ ที่เรา สับได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับจะ ทำเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนเราก็ จะนำของแข็งนะครับ มาทุบนะครับ นะครับ ทุบให้แหลกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะ นำมาสับนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ อาจจะละเอียดสู้ ที่เขามีวางขายอยู่ไม่ได้นะครับ แต่ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ หลังจากที่เราสับละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราควรจะนำไปถ้าเราต้องการส่วนที่เป็นขุยมะพร้าวจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้เอาไปตากแดดนะครับให้มันแห้งเลยนะครับแล้วก็ นำมา ขยำแบบนี้นะครับ ขุยมะพร้าวก็จะร่วงลงไปหรือจะใช้วิธีการนำไปร่อนผ่านตะแกรงก็ได้นะครับ สำหรับพืชบางชนิดจริงๆก็ส่วนนี้เราก็สามารถนำไปใช้ในการปลูกพืชได้เลยนะครับ ครับมาสรุปในภาพรวมกันนะครับ ก็สำหรับกาบมะพร้าวสับเองนะครับก็ พอเราทำเองเนี่ยมันก็จะมีชิ้นใหญ่บ้างชิ้นเล็กบ้างแต่โดย ส่วนมากเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ เมื่อกี้ก็ได้มา2กะละมังนะครับ แล้วก็ส่วนของขุยมะพร้าวนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าต้องการที่เป็นส่วนที่เป็นขุยมะพร้าวจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปตากแดดนะครับ แล้วก็นำไปร่อนอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วส่วนนี้ก็ สามารถนำไปใช้ในการปลูกพืชได้เลยนะครับ สำหรับข้อควรระวังในการ ทำกาบมะพร้าวสับหรือว่าขุยมะพร้าวนะครับ ก็คือตอนที่เราสับนั่นเองนะครับ เราควรจะระวังมือนิดนึงนะครับ บางทีอาจจะพลาดไปโดนนิ้วได้นะครับต้องใช้ความระวังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบวิธีการสาธิตการทำขุยมะพร้าวไว้ใช้เองนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าต้องการใช้ในปริมาณที่มากเนี่ยแนะนำให้ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แค่นิดเดียวนะครับ แล้วพอจะมีกาบมะพร้าวมีอยู่บ้างเนี่ยเราก็ทำตามที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ